ลม คือข้า ข้า มา กับไฟ พื้นดินเป็นใจ สายน้ำไหล คือของข้า เป็นแขนเป็นขา หูตาคือข้า มีน้ำว่า ภารี รวมพล บันดลจากเท วา คือสินมนตราฟ้าบันดาลเป็นไป คำสั่งมาให้ดินน้ำลมไฟ ตั้งฉายาให้คือหัวใจธารา ธรรมชาติเข้ามารวมพล สวรรค์บันดลเปลี่ยนแปลงผู้คนด้วยมนตรา สวรรค์บันดาล ไรมนต์อภินิหาร แห่งเท วา คือสินมนตรา มนธดาทรงมาบันดาล ท่องเที่ยวไป ทั่วจักรวาลที่ไหนทางผ่านฟ้าบันดาลเป็นไปกสินดินและน้ำลมไฟ อำนาจในน้ ย ไม่มียับยั้งบารังมน มหาอำนาจแห่งเวทมนต์พิทักษ์ใจคนผู้มีศีลภาวนา มหามนตรา พิทักษ์รักษา อารักขา เราคนดี ทุนความดีบารมีเหนือฟ้า ความชั่วช้า จะไม่มีฟ้าคุ้มภัย ความชั่วถูกสาปให้มาลายอิทธิฤทธิ์แป้งกายจากกสินเท วา นาสะเทือน พระสุธาเรือนไหววัน มะทรงจันทร์กันเมฆาสุริ อากา พระสุเมรุราชจักรวาลทานมิได้ พระทรงไฟปะไรกัน เย็น และร้อน พระทรงสมุทรสาครก็ชนก็ชอกระโรคฉัน ขอเดชะ มหาอำนาจแห่งโลกธาตุทั้งสี่ ทรงบันดาล องค์การนี้ให้ประสิทธิเดชมโหมหิน มหานุภาพโอมมหาลา ทัพกำราบศัตรู โอมสหัสสารังสีสหัสเตโช ขอเดชะพระสุริยะเทวราชทรงฤทธิ์ประสิทธิมหาศักดา อันเลิศแล้ว ทรงสหัสรังสีผ่องแผ้ว ส่องสกลโลกธาตุแล้ว ทุกแหล่งลา ทรงบันดาลแสงกลา กำหนดเวลากลางวันและกลางคืน รวมพล บันดลจากเทวากสิณมนตราฟ้าบันดาลเป็นไป คำสั่งมาให้ดินน้ำลมไฟ ตัวตราทั่วไปผู้พิทักษ์จักรวาล ได้รับองค์การเป็นทหารปฐพี คนทำดี ผู้มีศีลศีลบริสุทธิ์ ร่างกายเป็นมโน จิตบริสุทธิ์ ดังท่านสกิทาคา มี ชนทำชั่วเปลือกนอกเป็นคนดีใช้วาจาอันมากมี เชื่อมคนดีให้เป็นโจร หลอกตนหลอกผู้คนให้วุ่นวายใช้ปัญญาอันชั่วร้าย ช่างไม่ละอายต่อเท วา กสิณมนตราพิทักษ์รักษา ชาติศาสนา อารักขา เราคนดี คนทำดีบารมีเหนือฟ้า ความชั่วช้า ข้าสาบลงอเวจี ดินน้ำลมไฟ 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 หัวใจคนดี ดินน้ำลมไฟ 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 หัวใจทา รา เกิดมาอยู่ใต้ฟ้ามาเดินดิน มีอยู่มีกินบนพื้นดินธารา สวรรค์สรรสร้างทุกสิ่งอย่างให้เรามา ท่านเป็นผู้ให้เป็นผู้ทำลายในพริบตา สร้างสรรค์ปัญญามาพัฒนาความดี เกิดมาอยู่ใต้ฟ้ารวมธรณี อยากที่มีจนก็เป็นคนเหมือนกัน เรารวมกันเกิดมีกำเนิดในโลกเดียวกัน เรารู้วันเกิดไม่รู้วันดับขันบิดาพรหมสร้างสรรค์เป็นผู้ประทานวิญญาณคนเป็น ในเรื่องความจนมีใจเหตุผลจะจนหรือมีทุกดวงดาวราศีนุ่นบารมีจุติเป็นคน องค์พรหมทั้งสี่มีกฎเกณฑ์คัมภีร์สอนมนุษย์ใดสังวรเชื่อคำสอนเนื้อพรเทวา ชะตาฟ้าเปิดเทพพรหมท่านเปิดมิติวาจาทุกดวงดาวเกิดมาหมุนเวียนชะตามีสี่สายบุญ สายบุญที่หนึ่งแสนซาบซึ้งว่าดึงดาวดุสิยาฟ้าเปลวเผาจุติบุญเก่าพร้อมเหล่าบริวาร สายบุญที่สองฟ้าเสสองบุญญาณดุสิยาฟ้าบันดาลส่งบริวารวิมานตามมา สายบุญที่สามจุติแห่งญาณบุญญา จากเทพพรหมเทวาจำแลงลงมาเพื่ออัญญาธรรม สายบุญที่สี่ตามกฎเกณฑ์บัญชีกรรมกำเนิดจากผลบุญกรรมที่ตนกระทำนุนนำตามมา มิติดวงดาวเจ้าพิภพธารา มิติแห่งฟ้าสร้างเรามาเดินดิน สุดสิ้นปัญญาคนสร้างปัญหาภาคพื้นดินแสนเอื่อมละอามีปัญหาไม่จบสิ้นแม้แต่ผู้ทรงศีล ร้อยคนทรงศีลไรสิ้นปัญญา ทุกชีวิตเกิดองค์พรหมลิขิตดวงชะตาทุกชีวิตเกิดมาใต้กลมายาชะตาเป็นไป ชีวิตคนจนดูช่างสับสนขาดความเป็นธรรมเห็นอยู่เป็นประจำอายุที่ทำทั่วทาราดิน สุดสิ้นปัญญาอำนาจเงินตรายิ่งราคาฟันอำนาจเงินอาถรรพ์รบราคาฟันอาถรรพ์เงินตรา มิติดวงดาวเจ้าพิภพธารา มิติแห่งฟ้าองค์มายาเดินดิน คนสิ้นปัญญาผู้เย้ยฟ้าท้าดินได้รู้ค่ามายาพื้นดินความชั่วดับสิ้นจมดินอาญากรรม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ขณะนี้ท่านกำลังชมรายการ7โลกปาฏิหาริย์นะครับ ซึ่งดำเนินรายการเป็นประจำทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเป็นประจำครับโดยผมตุ๋ยดอกกระโดนและ
อเล็กยิปซีครับ
ครับผม รู้สึกว่า
รู้สึกว่านะฮะมีความสุขนะฮะ อยากให้ถึงวันจันทร์เร็วๆนะครับผม
ครับผม วันนี้พวกเราก็อย่างที่เกริ่นกันไว้ว่าเราจะมีท่านอาจารย์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของรายการเป็นเจ้าของโครงการ7โลกปาฏิหาริย์นะครับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีท่านอาจารย์ Tararin ครับผม
ฮะ ฮะ ครับผม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ตัวจริงเสียงจริง
ครับผม
นี่แหละอาจารย์ธาราริน
อย่างที่บอกกันไว้ท่านผู้ชมจะได้พบตัวจริงคือวันนี้นะครับ
ครับผม เป็นเดือนเลยนะเนี่ย
ครับผม
ครับผม แล้วก็วันนี้บินมาจากเยอรมันเลยครับนะครับเดี๋ยว
มาได้อาทิตย์แล้ว
มาได้อาทิตย์แล้วอาจารย์โอ้โห อาจารย์ก็คงจะตอนนี้ปรับเวลาหน่อยปรับเวลาหน่อย
ครับ ครับผม
ฮะ
มาแล้วแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะออกรายการเพราะว่าต้องไปทำกิจกรรมอะไรบ้างครับอาจารย์มาถึงเมืองไทยครับ
โอ้หลายอย่างเลย
โอ้หลายอย่างเลย
เยอะ เยอะมาก
ครับผม
นี่แหละฮะเสียงจริงตัวจริง
ครับ
นะครับ
ก็บางท่านที่เราเกริ่นไว้ว่ามีปัญหาอยากจะถามอาจารย์เยอะมาก อยากจะถามปัญหาถึงโครงการ
ฮะ
คืองานที่เราทำกันเนี่ยมันคืออะไรสื่อสารถึงอะไร แล้วก็บทเพลงที่อาจารย์ที่แต่งมาเนี่ย แต่งเองไหมแต่งมาจากไหนฮะ
ครับผม
ผมก็อยากจะให้ อาจารย์ท่านบอกว่า เอ๊ะอย่างเพลงโดยเฉพาะเพลงที่จะเปิดเป็นเพลงแรกของรายการเนี่ยเพลงธารารินในดินฮิมาลายาเนี่ยซึ่งเป็นที่ของอาจารย์ด้วยเนี่ยผมอยากจะทราบว่าอาจารย์แต่งมามีประสบการณ์จากการแต่งเพลงมาก่อนไหมครับ
เออ
ประสบการณ์นี้ไม่มีเลย
แล้วแต่งได้ไงครับเนี่ย
ก็ จากสมาธิจากการนั่งสมาธิแล้วก็ นั่งสมาธิบ่อยๆเข้าแล้วก็เกิดเป็นมหามนต์เพลงขึ้นมา
อ๋อ
ด้วย นั่งหลับตาแต่งก็ว่าได้
เลยฮะ
โอ้โห หลับตาแต่งขนาดผมลืมตาแต่งยังไม่ค่อยได้เลย
ผมก็เขียนเพลงมาเยอะแล้วเหมือนกันเดี๋ยวกว่าจะเขียนได้ต้องจินตนาการเยอะเลย
ครับผม
ครับแต่อาจารย์ท่านแบบหลับตาแล้วแต่งได้
แต่งเพลง
คือ ไม่ธรรมดานะฮะ
ครับผม
ครับผม
โดยการนั่งสมาธิ
ครับ
แล้วอะไรนะมันมีติดต่อกับเทพเจ้าด้วยอาจารย์
ฮะ
เออยังไงฮะ
สำคัญมากเลย
ยังไงฮะอาจารย์ช่วยบอกนิดนึง
การติดต่อกับเทพเจ้า
ครับผมการแต่งเพลง ที่มีมนตราบ้างอะไรบ้างในเนื้อเพลงอ้อนวอน ฟ้าดินอะไรเงี้ยอาจารย์ ที่อาจารย์แต่ง ยังไงฮะอาจารย์
มันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมัน มีพลังดลบันดาลอยู่ ในข้างใน
ข้างใน
อธิบายได้ยากมาก
ครับมีปัญหาเยอะมากที่จะถามอาจารย์
อ๋อ
แต่ผมคิดว่าอยากให้ มันมีบทเพลงอยู่เพลงหนึ่งฮะ
ฮะ
ที่เป็นเพลงตัวตนของอาจารย์จริงๆเลยอ่ะ
อ่า
ผมอยากให้ฟังเพลงนี้ก่อน
ครับ
แล้วผมอยากจะถามอาจารย์กับในบทเพลงนี้ว่าที่มาของคำว่าอาจารย์ธารารินแดนดินฮิมาลายาเนี่ย
ทาราลิน ครับ
มาอย่างไรและบทเพลงนี้ เป็นบทเพลงที่สื่อถึงความหมายอะไร
อ๋อ
ผมอยากให้ไปฟังเพลงนี้กับ ท่านอาจารย์นะฮะ
ครับ ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเรามีคำถามเยอะมาก
ฮะ
พี่เล็กก็มีใช่ไหมครับ
มีครับ
คำถามที่ผู้ชมทางบ้านฝากถามมาเยอะแยะมากเลย
ฝากถามมา
ฝากจะถามว่าท่านผู้ชมก็เอาเราให้ตัวจริงมาตอบดีกว่า
ครับ
คือเราผลักท่านผู้ชมไว้หลายอาทิตย์แล้วว่าอยากให้ฟังจาก เจ้าของโครงการดีกว่าตัวจริงเสียงจริงดีกว่า
ฮะ
แต่ก่อนจะฟังก่อนจะตอบคำถามอะไรผมอยากให้ฟังเพลงนี้นะครับเพลง ธารารินแดนดินฮิมาลายาครับผม ครับฟังบทเพลงนี้จากอาจารย์ธารินที่แต่งไว้ครับผม เพลงก่อนนะ
เขาบอกเปิดเพลงก่อน
โอ Tararin จากแดนดินทินอาถรรพ์แดนสวรรค์หิมาริยาเธอมาจากฟ้าหิมาลัย ใครผู้ชายให้มา ใครผู้พาเธอมาเดินดิน หรือองค์เทวาสร้างเธอมา Tararin ดินน้ำลมไฟใช้บนตรามายาดินเกิดเป็นธาราวารินจากแดนดินหิมาริยา รับใจเทวาสาบันตนเป็นคนฟ้าดิน มอบกายถวายใจไร้ซึ่งมนทิน พาท่านเดินดิน เหมือนคนธรรมดา มายามาอารักขาพื้นดิน มาเลีย กฎเกณฑ์นำพาฟ้าให้มาเดินดิน ฟ้าปัตตภีธรณีนำทาง ฟ้าปัตตภีมีความดีเป็นอย่าง ธาราเป็นทางฟ้าผู้สร้าง ให้ความดีเป็นอย่างผู้นำทางธารา ธาราเป็นทางฟ้าผู้สร้าง ให้ความดีเป็นอย่างที่คิดทางชะตา กำหนดการเวลา มิติดวงดาวเจ้าแห่งธาราปรากฏการนานาจะเปิดบุญตาไม่ยาดิน ใครไม่รู้ไม่เห็นใครไม่เป็นเหมือนเราใครเขาจะมาเข้าใจ ในโลกโลกายังมีเทวาท่องเที่ยวมากมาย ทำดีไม่หนีไปไหนทำชั่วมาลายแพ้ไฟใจตน คนดีแสนดีบารมีคุ้มตน คนเลวแสนเลวเดินลงเหวไม่พ้น จองจำปนำชะตามายาผู้คน ถูกสาปด้วยมนต์ลงคนเทวา มหายามาอารักขาพื้นดิน มาริยา กฎเกณฑ์นำพาฟ้าให้มาเดินดิน โอ Tararin จากแดนดินทิ้งสวรรค์แดนอาถรรพ์แห่งมนตราเป็นคนแห่งฟ้าหิมาลัย อิทธาริเทวาฟ้าดินน้ำลมไฟเป็นผู้ชายให้เธอมา ไม่มีมนต์ใดจะอยู่เหนือมนต์มายาอิทธิฤทธิ์กสิณทั้งห้าเป็นผู้มายาเจ้า Tararin มหายามาอารักขาพื้นดิน มาริยา กฎเกณฑ์นำพาฟ้าให้มาเดินดิน ฟ้า มายาดิน